สมบัติของการไม่เท่ากันคืออะไรเรามาดูข้อที่หนึ่ง สมบัติการถ่ายทอดเขาบอกว่าถ้า A มากกว่า B แล้ว B มากกว่า A และ B มากกว่า A แล้ว A มากกว่า C เอ่อตรงนี้เขียนผิดนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ A ครับตรงนี้เป็น C ทีนี้ครูจะแก้ยังไงดี B มากกว่า C นะครับตรงนี้เขียนผิด โอเคนะ โอเคไหม คือมันถ่ายทอดได้อะ A มากกว่า B B มากกว่า C A ก็เลยมากกว่า C นะครับ สมบัติข้อที่สองสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน หมายความว่าถ้า A มากกว่า B แล้วเอา A มาบวก C ก็คือเอา C มาบวกข้างซ้ายและเอา C มาบวกข้างขวา หรือว่าจะมาลบเอามาบวกข้างซ้ายแล้วมาบวกข้างขวามีค่าเท่ากัน ในที่นี้ไม่ใช่เท่ากันในที่นี้คือมากกว่าหรือน้อยกว่าถูกป่ะเครื่องหมายยังคงเดิมนะครับ ไอ้ที่มันจะมีปัญหามากๆคือสมบัติข้อสามครับผม คืออันนี้เรากำลังคุยถึงเรื่องของ เอ่อ จะแก้อสมการถูกป่ะ ที่มีปัญหามากๆคือข้อสาม เรามาดูข้อสามคืออะไร ข้อสามบอกว่าสมบัติการคูณเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากัน ถ้า A มากกว่า B แล้วเอา C เข้ามาคูณ นะฮะ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า B คูณ C ก็ได้ขึ้นอยู่กับค่า C ครับแบ่งเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่ง C มากกว่าศูนย์ฮะ A จะมากกว่า B หมายความว่าถ้าเอาเลขบวกตรงนี้ครูเขียนให้ชัดๆเขาเรียกว่าเลขบวก เลขบวก นะฮะเครื่องหมาย เดิมคงเดิม ส่วนอันล่างอ่ะสามารถเขียนได้ว่าเลขลบ เครื่องหมายเปลี่ยน โอเคไหมครับ สำคัญที่สุดคือสมบัติข้อสามเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุด สมบัติข้อหนึ่งข้อสองไม่มีปัญหามันคือสมบัติที่เรา เคยเรียนอยู่แล้ว นะสำคัญที่สุดคือสมบัติข้อสามเพราะนั้นจะ capture หน้าจอนี้ไว้ให้ ฟึบ เดี๋ยวจะ capture หน้าจอนี้ไว้ให้รอสักครู่ นะฮะ อ้าวลบบอใบไม้ไปเขียนยอยักษ์ซะงั้น ทำไงวะเนี่ย แก้ได้ไหม แก้ได้โอเคลบนะฮะ เพราะนั้นเราสรุปได้ว่า ถ้านำจำนวนลบมาคูณสองข้างให้กลับเครื่องหมายเสมอครับ นี่คือข้อความสรุป ดังนั้นการแก้อสมการเนี่ยเหมือนการแก้สมการทุกอย่างเลย ยกเว้นเมื่อเราเอาเลขลบไปคูณสองข้างเครื่องหมายต้องกลับจำไว้ข้อเดียวข้อนี้ข้อเดียว โอเคไหม มีข้อนี้ข้อเดียว นะฮะอ่ะครูพิมพ์เข้าไปในไลน์ การแก้อสมการเหมือน การแก้สมการ ทุกอย่าง ยกเว้น เมื่อคูณ ด้วย ค่าลบ เครื่องหมาย เปลี่ยน ตรงข้าม นะฮะเท่านี้ keyword คือเท่านี้ แล้วนอกนั้นน่ะวิธีการคำนวณวิธีการแก้เอามาหาคอรนอเอามาย้ายข้างเอามาถอดรูทยกกำลังอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดโอเคนะ เอาละมาดูโจทย์ของสม